ซินแสหมิงมาแล้ว <laughs> ฮ่าฮ่า ฟังดวงดูดวงมาตั้งนานแล้วแต่ไม่แน่ใจว่าตัวเองนั้นเป็นคนลัคนาราศีอะไรกันแน่ติดต่อไปที่กลุ่มลูกศิษย์ซินแสหมิงโหราโหรายี่สิบสี่ ไลน์ ไอ ดี แอทโหราโหรายี่สิบสี่ให้เขาหาให้ครับติดต่อสอบถามรายละเอียดค่าใช้จ่ายกันเอาเองนะครับ อ้าวลัคนาราศีมีน ดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้านะครับสิบเอ็ดจนถึงสิบเจ็ด สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สัปดาห์หน้าถือว่าเป็นสัปดาห์ที่ดีสัปดาห์หนึ่งของชาวลัคนาราศี มีนนะครับ ดาวเจ้าตัวของคุณคือดาวพฤหัสนั้นยังคงครองอยู่ในเรือนลาภะย้ายมาตอนยี่สิบแปดกันยาอยู่ในเรือนลาภะแล้วก็นะครับดาวพุธดาวอังคารดาวอาทิตย์ก็ยังเล็งไปยังชาวลัคนาราศีมีน ซึ่งดาวพุธก็ได้เกษตราธิบดีแล้วก็เป็นมหาอุดแล้วก็ได้โยกเกณฑ์ตามโหราศาสตร์พราตะฮินดูที่เขาเรียกว่าปัญจมหาบุรุษโยค ถ้าเป็นดวงกำเนิดก็หมายถึงความมั่นคงความสำเร็จในชีวิตถ้าเป็นดวงจรก็หมายถึงช่วงจังหวะที่ดีของชีวิตก็ได้ฉะนั้นสัปดาห์หน้านี้ถ้าไม่นับวันจันทร์อังคารที่เฮงซวยสองวันนะครับนะพอเข้าพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ดีตลอดจันทร์กับอังคารน่ะเป็นเฮงซวยเออนะครับอย่าไปตัดสินใจทำอะไรที่เป็นเรื่องสำคัญจะผิดพลาดจะเสียหายจะเฟล ระวังปากเสียงคนใกล้ตัวระวังจะทะเลาะกับแฟนแบบเรื่องจุกจิกบ้าบอคอแตกนะพอเข้าวันพุธพฤหัสศุกร์ก็ขยับดีขึ้น ติดต่อการงานธุระปะปังอะไรก็จะได้รับความสำเร็จดี ดาวศุกร์ได้มาอยู่ในภพสุภะเล็งไปยังดาวราหูที่โยกหน้าชาวลัคนาราศีมีนอยู่ชาวลัคนาราศีมีนก็คงเป็นเอ่อเหมือนเดิมอะคือ type ของคุณ character คุณเป็นคนที่ทำอะไรเอาจิตใจเอาความพึงพอใจนำ อารมณ์ดีก็ทำอ่ะอารมณ์ไม่ดีก็ไม่ทำเออแม่งก็บางทีก็กวนๆอย่างนี้แหละชาวมีนอ่ะอารมณ์เป็นเรื่องสำคัญมากบางทีทำแล้วได้ตังค์แต่ถ้าอารมณ์มันไม่ได้มันก็ไม่อยากทำตังค์ก็ไม่อยากได้ด้วยนี่คือชาวลัคนาราศีมีนที่มีความอ่อนไหวเป็นพิเศษเป็นราศีของปลาคู่นะครับ แต่อย่างไรก็ตามที่ผมได้สาธยายมาทั้งหมดตรงนี้ก็ถือว่าสัปดาห์หน้านะพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ไปแล้วดี หยิบจับอะไรก็จะมีความสำเร็จดีวันจันทร์และวันอังคารเป็นสองวันที่อื่นๆไม่มีความสุขเซ็งเบื่อหน่าย นะแล้วก็ชวนทะเลาะด้วยก็ระวังนิดนึงนะครับแต่ว่าพอผ่านเข้าพุธพฤหัสศุกร์โดยเฉพาะวันพุธกับพฤหัสเป็นสองวันที่ดีมากสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะครับ ส่วนในเรื่องของความรักนะคนโสดก็ยังเป็นช่วงจังหวะที่ดีในการเปิดใจคบหาใครสักคนหนึ่งในสัปดาห์หน้านี้ นะสำหรับคนโสดนะครับอาจจะได้เจอเจอกับใครที่เราเคยรู้จักและเคยพูดคุยกันมาก่อนหน้านี้ก็เป็นไปได้ ส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วสัมพันธภาพก็ยังดำเนินไปได้ดียกเว้นจันทร์กับอังคารที่อาจจะมีเรื่องทะเลาะบ้าๆบอๆเรื่องงี่เง่าอะไรก็ตามนะเป็นไปได้พยายามอย่าเอามาใส่ใจอ่ะเพราะว่านอกจากมันไม่ส่งผลดีแล้วมันทำให้คุณกับแฟนคุณ บาดหมางกันด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆแล้วมันไปติดไปเก็บอยู่ในใจมันทำให้ไม่สบายใจนี่คือสิ่งที่ผมติงและเตือนให้ชาวมีนระวังนะครับส่วนคนโสดก็อย่างที่บอกแหละอืม สัปดาห์หน้านี้ใครที่เคยคุยกับเราอาจจะได้กลับมาคุยกันก็ได้ หมายว่าคุยกันแต่ยังไม่ได้เป็นแฟนน่ะเพียงแค่ถูกใจกันก็น่าจะเป็นช่วงจังหวะที่สานความสัมพันธ์กันได้ดีขึ้นขอให้โชคดีครับ ออกแบบโลโก้บริษัท ตั้งชื่อบริษัทชื่อนามสกุลบุคคล ให้เฮงให้ปัง กับซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย สำนักมังกรทองซินแสหมิงขงเบ้งเมืองไทย ให้คำปรึกษาศาสตร์แห่งฮวงจุ้ย โงเห้ง Astrology การเลือกใช้เลขเบอร์โทรศัพท์มงคล